จ้าเราจะลองทอดปานีปูรีนะคะนี่ อันนี้คือแป้งปานีปูรีนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะลองทอดเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินเมี่ยงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบเมี่ยง แล้วก็จะลองทอดดูว่าจะเป็นยังไง นี่ โอ้ โหพองดีอยู่ นี่เราไม่ต้องไปใช้เสียเปลืองน้ำมันทอดเนาะ นี่ได้อยู่นะ นี่กรอบๆเลยไม่ต้องเปลืองน้ำมันทอดนะจ๊ะ เครื่องเรามีแค่นี้เนาะ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะจ๊ะ แซ่บเพื่อกัน นี่เราจะกินกับ ปานีปูรี เมี่ยงปานีปูรีนะจ๊ะ อันนี้เราทอดหม้อ แล้วเราก็จะใส่เครื่องลงไปทั้งหมดเลย อ่ะพริกลงไป หอมแดงลงไป อันนี้ลงไป เขาเรียกอะไรมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ขิงนะคะ ขิงแล้วก็มะนาวนะคะพริกเราใส่ไปแล้วเนาะ จากนั้นเราก็จะแบบ ใส่น้ำจิ้มโอ้ยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บมาก ทำติดบ้านไว้นะจ๊ะนี่โอ้ย นี่นะจ๊ะเราก็จะกินเลย นี่นะจ๊ะเมี่ยงปานีปูรี กินเมี่ยงประยุกต์นะจ๊ะเมี่ยงประยุกต์เราไม่มีใบไม้ใบเมี่ยง ขิงลงไป มะนาวหอมแดง ลงไปโอ้ยหล่น หล่นละพริกลงไป1 เม็ด มะม่วงหิมพานต์ใส่ไปยังใส่ไปแล้ว แล้วก็น้ำจิ้ม ราดเลยจ้ะ